อลังการกับงานบุญที่ยิ่งใหญ่แห่งปี ขอเชิญทอดผ้าป่าปิดทองไหว้พระขอพรเพื่อสมทบทุนปิดทองคำแท้หลวงพ่อใหญ่ณวัดไตรรัตนารามหรือวัดบ้านตาลตำบลทางพระอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง กำหนดงานในวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้รวมงาน ห้า วัน ห้า คืนกองบุญครบกองทัพมหรสพชื่อดังทุกค่ำคืน วันเริ่มประเดิมงานวันที่ สิบสี่ มิถุนายนชมภาพยนตร์จอใหญ่จากสีทองคำฟิล์มฉายระบบดิจิตอลระบบเสียงดอลบี้สเตอริโอรอบทิศทาง และชมมหกรรมโชว์รถเครื่องเสียงเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกา วันที่ สิบห้า มิถุนายนพิธีทางสงฆ์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถวายภัตตาหารเพลเวลา สิบสามนาฬิกาพิธีทอดผ้าป่า งานในภาคกลางคืนสนุกสุดมันกับคอนเสิร์ตจากวงอินซีมิวสิกและก๊อปปี้โชว์เสกโลโซเต็มวง
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้ม มา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา
วันที่ สิบหก มิถุนายนชมรำวงย้อนยุควงอินซีคอมโบคอมโบ
เชิญทุกท่านหญิงชายเชิญมายกย้ายกับสาวรำวงเชิญทุกท่านหญิงชายเชิญมายกย้ายกับสาวรำวงเชิญขึ้นมารำโคงชะชะเชิญขึ้นมารำโคงกับสาวรำวงรำวงย้อนยุค
และพบนักร้องรับเชิญน้องต้นข้าวพุ่มพวงคนใหม่แชมป์ดวลเพลงชิงทุนมากกว่า ห้าสิบ สมัย
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน
เฮฮัชชา แสดงแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยบ้านบารมีรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีและน้องนุ่นเนชนกหรือดำดง
เก่าไฟดำดงเฮ้ยอยู่ในป่า ตามหาเจ้าคู่ยอยโอ้ยโอ้ยแสนกุ้มใจ ต้องตามหาเอ้ยข้าต้องการ
วันที่ สิบแปด มิถุนายน สนุกสุดมันกับสุดยอดรำวงย้อนยุค Sunflower
ในแบบฉบับของรำวงย้อนยุคนะครับ รอบที่หนึ่งจัดให้คุณด้วยงานเพลงรำเต้ยครับ ครับครับสวยก็จริงนะสาวขาวแล้วก็จริงนะน้องแม้นมีทองแล้วจะให้เจ้าแต่ง ครั้นแล้วมาถึงยามแลงจะพาน้องแต่งตัวเด้อ
ติดต่อร่วมบุญกับทางวัดโทร ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด สอง สาม เจ็ด เจ็ด ประธานอุปถัมภ์คุณปรกเกตวรรณทองหรือคุณเอี้ยงและคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านร่วมกันจัดงานจองร้านค้าได้ที่ปอเปียกบ้านนาโทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง แปด อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ขอเชิญทอดผ้าป่าปิดทองไหว้พระขอพรเพื่อสมทบทุนปิดทองคำแท้หลวงพ่อใหญ่ณวัดไตรรัตนารามหรือวัดบ้านตาลตำบลทางพระอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองพลาดไม่ได้ไม่ได้
เชิญพี่น้องร่วมกันทำบุญ กุศลเกื้อหนุน ในพุทธศาสนา หยุดเวรกรรม เอาธรรมะยึดเหนี่ยว องค์พระศาสดา พ้นพอย ภัย ไร้ซึ่งแล้วทุกโศกทั้งชาตินี้ชาติหน้า บุญที่ทำจะหนุนนำดวงชะตา ให้สูงยิ่งกว่า